เอาคู่นี่ว่าเท่าไหร่ครับ
หกหมื่นสองพันห้าร้อยครับ
หกหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับพี่น้องครับกับลูกตัวแม่เมื่อกี้นะครับเด้อ
ครับผม ครับผม
อ่ะนี่ลูกตัวนี้นะครับเออเขายืม เขาเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
<laughs> แม่นี่เชื่อง
อันนี้แม่นี่กับลูกอ่อนขึ้นกันทั้งแม่ท้อง
<laughs> บแม่ท้องครับผม
เอาเขายืมแม่นี่นมกันก็ได้กินอิ่มเลยจังเอามาคืนก็ได้พี่น้องนมเออ
เออ เออครับยืม <laughs> มียืมนมพร้อมดิ
นี่ ฮะ มียืมนมแม่นี่ไปกินก่อนจึงเอาออกมาครับพี่น้องเออเอาเห็นชัดป่ะครับผม ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับมาอีกแล้วพี่น้องใครอยากจะได้งัวแม่ลูกตัวเมียทั้งหมดนะครับเด้อสิพาพี่พาน้องมาเอาในคลิปนี้ครับพี่น้องครับมีให้เลือกหลายตัวเลยเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นข้อของ ครูเนตนะครับพี่น้องก็เดินทางมาถึง อี พี ที่สามแล้วนะครับเนาะอ่านี่แหละครับใครอยากจะได้งัวราคาเบาๆนะครับเนาะมาเลือกมาชมเอาเลย พิกัดนะครับกับยุที่บ้านหนองเม็ก ตำบลหนองเม็ก อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับ มื้อนี้มีตัวใดที่ถูกอกถูกใจสำหรับพี่น้องนะครับเนาะกะสิพามาพูดคุยกัน แล้วก็ในส่วนของราคานะครับยังไม่รู้นะครับเด้อกะสิพามาหูไปพร้อมๆกันกับพี่น้องนี่แหละก่อนอื่นนะครับพี่น้องครับกะสิพาไปพูดคุยทักทายกับทั้งเจ้าของวัวกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครูเนตครับผมอ่าตอนนี้ก็เป็นอ่า อี พี ที่สามเนาะครับเนาะ อ่าผมก็มีงัวมาให้พี่น้องเลือกชมกันอยู่ หาโคมกับอีกแม่ม่านตัวหนึ่งนะครับ
อ่ะ
อ่าสิเป็นจังไดราคาจังไดให้พี่บุญชูพาเบิ่งเทละโตนะครับ
เอาสิเริ่มจากคมใหญ่ก่อนเลยเด้อพี่น้องเด้ออยู่ใกล้ๆนี่แหละครับผมอันนี้เป็นแม่ลูกเด้อครับพี่น้องครับอ่าแม่ลูกอ่าตัวเมียแล้วก็สีแดงจัดต้องบอกว่าตัวแม่นี่น่าจะอ่าใหญ่ยาวๆร้อยน่าจะร้อยหกสิบได้เด้อครับพี่น้องครับ
ครับผม ครับผม
อ่านี่ลูกอันนี้ที่มันกันกันเนี่ยเมื่อกี้ฝนตกนะครับเด้อฝนตกแล้วก็เลยถ่ายคลิปครับแดงดีครับโพดอ่าตัวนี้มีใบมีหลอดให้อยู่เนาะครับเนาะ
มีครับผม
อ่านี่นะครับเด้อผู้ช่วยในการถือใบเราคุณครูปรีชานี่แหละพี่น้องเออ นี่นะครับเด้อ อันนี้ลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องครับมีใบให้อันนี้ผมเขียนแน่นี่ว่าคลอดยี่สิบเจ็ดธันวาเด้อครับพี่น้องอ่าก็น่าจะประมาณสี่เดือนกว่าๆนะครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ
เป็นลูกที่ใดของแม่พื้นตัวนี้ครับ
ลูกที่สองครับผม
ลูกที่สองนะครับพี่น้องครับหูใหญ่ๆโค้มใหญ่ๆเลยพี่น้อง
ครับ ลูกงาม
ลูกงามเดี๋ยวผมจะเน้นให้เบิ้งลูกนะครับตัวนี้เลี่ยมโตยาวๆหนังข้อย่อยๆเลยลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับเนาะนี่ อ่า เงาหางใหญ่ๆอ่าแดงดีนะครับแดงเข้มพร้อมนะครับพี่น้องแดงใหม่ๆเลยนะครับพี่น้องเอาบุญชูสียางลัดอ้อมทางพี่อยากให้เห็นชัดๆนี่แหละเนื้อหนังข้อย่อยๆเลยนะครับเด้อลูกตัวนี้คู่นี้คุณเนตรว่าไว้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นครับผม
แสนสามหมื่นนะครับอันนี้เป็นงัวเฟรมใหญ่นะครับเด้อสูงร้อยหกสิบพุละแม่มันแล้วก็ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นี่อ่าบักหนาดีเลยล่ะครับลำตัวยาวๆทั้งแม่ทั้งลูกเลยนี่หลังแตกๆพร้อมเดี๋ยวจะให้เบิ้งเลี่ยมนี่นะครับเนาะอ่านี่เลี่ยมนี่นะครับลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ประมาณสี่เดือนเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วอ่า หูขอบหูบดดีนะครับเด้อเอา
ครับผม
นี่แหละเห็นไปแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวเบอร์โทรจังเอาพี่น้องครับเบิ้งไว้จังหน่อยกันนี่แหละหนังคอย้อยๆเลย
นมบติงนมซีเต่าปกติครับ
นมซีตอบปกติเดี๋ยวขอเบอร์โทรศัพท์อ่าคุณเนตไว้นะครับ
ศูนย์เก้าสี่ สองเก้าศูนย์ สามแปดแปดแปดครับผม
ไลน์กับเบอร์นี่บ่ครับ
ไลน์กับเบอร์เดียวกันครับ
เฟซบุ๊ก ครับผม
Facebook ครูเนสครับ
อ่าอันนี้ราคานี่รวมส่งฟรีอยู่เนาะครับเนาะ
รวมทรงครับผมรวมทรงทั่วภาคอีสานเลยครับ
ฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อเอาคู่นี่เบิ้งอีกรอบครับพี่น้องครับนี่แหละอ่าลูกที่สองแม่ว่าท่านผสมที่เนาะครับ
ยังครับผมกำลังขึ้นครับ
อ่า แม่กำลังขึ้นนะครับนี่แหละขอบหูดำๆดีเลยนี่ เนื้อตัวเลี่ยมตัวผมจะไทยเห็นชัดๆเด้อครับเด้อเขาเฮ็ดให้แล้วมักหนังข้อแล้วก็เลี่ยมตัวหนอกตั้งหลังตรงลูกครับตัวนี้เลยหนึ่งแสนสามหมื่นต่อรองเอาเด้อครับพี่น้อง บัดนี้คู่นี่มีตำหนิตรงไหนบ้างครับคู่นี้ครับ
อ่า ข้าเจ้าเจ้าของนะครับเขาย่อมค้นหางมานิดนึงนะครับ
ขนหางหมายความว่าขนหม่องขน
ค้นมอง
ด้านบนเนาะครับเนาะ
ค้นหางข้างบนข้างบนครับ
อ่าตัวหางบ่ได้ดอกนะครับมันจะมีหางคล้ายๆกับผมงอกนิดนึงนะครับพี่น้องครับหม่องหาง
ย่อมมา หางบ่ดอกครับผม ครับมีขนน้อยเดียวขนขาวครับ
อ่า อันนี้คือเพิ่นยอมไว้เห็นบ่ครับ
เพิ่นยอมมาครับเพิ่นบอกครับ
อ่าเพิ่นบอกเด้อครับพี่น้องครับเอานี่ละมองตีครับพี่น้องครับอ่านี่เด้อ อ่าพวกขาทกขาถอนซี่โค้งส่องจมบ่มีเนาะครับเนาะ
บ่มีครับผมอย่างอื่นประกันให้เบิดครับ
อ่าแต่ว่าหางหางของลูกนี่บ่บ่มีขาวนั่นบ่ครับนี่
บ่มีครับผม
อ่าหางของลูกนี่เพิ่นบ่ได้ย้อมไปหยังนะครับเด้อกะดำปกติเลยนะครับพี่น้อง
ครับผมปกติ ครับผม
เอานี่ละคู่นี่โคมนี่หนึ่งแสนสามหมื่นครับพี่น้องครับนี่ขาทกขาถอนบ่มีครับพี่น้องครับ
ครับอย่างปกติดีครับ
อ่ะ คู่ต่อไปครับเอ่อจะพาไปเบิ่งแม่ลูกนะครับเด้อ คู่ต่อไปเอาไอ้คู่ใกล้ๆนี่นะครับเนาะ
ครับคู่นี้แหละครับ
คู่นี่ลูกออกใหม่ๆอยู่ครับพี่น้อง
ครับออกได้อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งน้องมันออกมาไปครับน้องมัน
<laughs> ครับ น้องเรียบร้อยแล้วครับหอยช้ากินเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ หอยสากินผู้เดียวได้ยินว่าหอยสากินผู้เดียวมาตัวนี้น้อง
<laughs> แมนครับ
คือบ่แบ่งหมู่นะครับ กินแต่น้องว่าน้องอื่นบ่กินมาสั่นว่าพี่น้องอันนี้เป็นลูกตัวเมียด้วยครับพี่น้องครับ
ลูกแรกนะครับ
ลูกตัวแรกด้วยนะครับเนาะอ่า
ครับผม
ตัวนี้หน่อยเด้อตัวนี้ออกมาตัวนี้ลูกของพ่อตัวไหนครับ
เจ้าของว่าทับซีไว้มาล่ะครับแต่ว่าเพิ่นบ่มีใบล่ะครับ
โอ้บ่มีใบเด้อครับพี่น้องครับแต่ว่าเสีย
ครับผมแต่แม่
อ่า
แม่จะมีใบมานำครับ
แม่เป็นลูกของพ่อไหนครับ
แม่เป็นลูกของ เอส เค ห้าสองศูนย์ครับ
โอ้แต่แม่มีใบเกิดนะครับแสดงว่าแม่ตัวนี้สายเลือดนี่เป็น เอฟ หนึ่ง แล้วเด้อพี่น้องวันนี้กับลูกก็เป็น
ครับผม
เอฟ สอง แล้วล่ะ
เป็นลูกแรกเพิ่นครับ
นี่ อ่านี่นะครับเด้อค่ะเป็นลูกซีไว้หรือเป็น เอฟ สอง F เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นะครับครูนี่
ครับ
อ่าแม่นี่เกิดวันที่ โอ้เดี๋ยวนะครับอันนี้ใบเมีย
ครับ
ใบเมียผสมมันบ่นี่
ใบแม่เลยครับ ใบแม่
ใบแม่เกิดนั่นบ่
ครับผม
อันนี้หกหยัง
หก
เอาใบแม่แหละครับพี่น้องครับ
หกสองครับ <laughs> ครับผม
หกสองมันบ่ ผมนึกว่าหกสี่อันนี้ใบแม่ไอ้หกสองนะครับพี่น้อง เอส เค ห้าสองศูนย์ตัวนี้เป็นลูกแรกนะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะนี่ตัวแดงดีนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละรูปร่างหน้าตานะครับเนาะอ่ะด้านข้างด้านท้ายนะครับ
อ่ะหนาดีครับ
นี่แดงดีเลย
หนังหนา
หนาดีอยู่นะครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่อ่ะสูงอยู่เท่าไหร่ครับคู่นี้ตัวนี้
น่าจะร้อยสามสิบแปดบวกอยู่ครับ
น่าจะร้อยสามสิบแปดนะครับเด้ออ่านี่นะครับด้านข้างด้านนี้พี่น้อง
ครับผม เพิ่นมีเพิ่นเพิ่นเอาผัวตาหน่อยครับ
อ่า เอาผัวตะหน่อยมาสั่นวะ
<laughs>
คู่นี่เท่าไหร่ครับ
คู่นี้ห้องไว้เจ็ดสิบสองครับ
เจ็ดหมื่นสองนะครับพี่น้องครับนี่แหละลูกเพิ่นครับผมเออนี่เด้อ
ครับผม ลูกตาหักดีครับ
นี่นะครับแม่ตัวนี้นี่แหละเบิ้งใส่กันไกลๆเลยครับเจ็ดหมื่นสองลูกตัวเมียเจ้าของเก่าเพิ่นว่าไอ้ลูกผสมซีไว้มาแม่นบ่ครับตัวนี้ลูกซีไว้นะครับเด้อ
ครับผม แมนครับเพิ่นว่าผสมซีไว้เหรอครับ
อ่าซีไว้กัดออกมามันกันหน่อยอย่างสี่แหละพี่น้องครับนี่
ครับ แต่ว่าหลังนี่เป็นร่องดีอยู่
เอา <laughs> หลังสิ
งามอยู่
มีโอกาสแตกอยู่ท่านพี่น้องหลัง
แมนครับมีโอกาสแตกครับ เบื้องหลังเพิ่นครับ
นี่นะครับเด้อเบื้องหลังครับผมเออนี่นะครับเนาะนี่เออเนี่ยมันดูดึงหางไว้พี่น้องครับ
<laughs> ตาหักดี
เอา อยากได้ตัวนี่คู่นี้นะครับน่ารักน่ารักฉบับกระเป๋านะครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่ละหนึ่งน้องของเธอถูกครูปีศาจกินคนเดียวเลยไม่แบ่งเลยใช่ไหม
เออ เออครับบ่แบ่งเลย
เออบอกอยู่นี่บ่ได้ว่าประชดที่บอกให้อายเลยดินี่ <laughs> อ่านี่นะครับพี่น้องครับ
ครับ
หางบ่ดอกบ่แซมบ่มีตำหนิเลยนะครับเด้อคู่นี้นะครับเนาะ
บ่ครับบ่มีหยังครับ ครับผม
นี่แหละหูนะครับเออผู้ใดอยากจะได้นะครับเนาะ
มันหยอกซื่อ
มาเลือกมาชมเอาเลยนะครับน้ำนมดีตะไนอยู่เออ
ๆครับ
กันหลังสองคู่ผ่านไปครับพี่น้องครับคุณเนตมีมาให้แจมๆเลยครับพี่น้องนี่
ครับ นมสวยครับ
อยาก
นมหลาย
นมบ่มีติ่งนะครับเด้อหางกับบ่ดอกบ่แซมบ่ย่อมครับตัวนี้กีบเล็บก็ดีๆอยู่
บ่มีครับผม
ตัวต่อไปครับผม
พุ่น พุ่น
ตัวต่อไปเชียวคู่ไหนครับผม
ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้
เอออันนี้ก็เป็นแม่ลูกคือกันนะครับเด้อเดี๋ยวจะให้เพิ่นไล่มาครับพี่น้องครับอ่านี่เด้อมาเบิ่งว่าลูกพอใดเด้อครับพี่น้องครับนี่ละแม่นี่ละครับผม
มันคือติดกัน
อ่านี่นะครับเด้ออ่านี่นะครับเด้อเราพอเราไล่มากันพี่น้องทางนี้ทางนี้ลงมาหาแม่เร็วอ่าทางนี้ทางนี้ลูกเออไทยง่วนหน่อยไหลเพียงสี่ได้พี่น้องเด้อพ่อมูครับผมแม่ตัวเองอยู่โน่นลูกหลงแม่กันแล้วบัดนี้เออแม่อยู่พุ่นเออเอาตัวนี้เอ่อมาเบิ่งนะครับพี่น้องว่าลูกตัวไหนพี่น้องเยี่ยมเงาเงา
ตัวนี้ลูกแรกคือกันครับ
ลูกแรกลูกของพอไหนครับผม
ลูกของแลมโบ้เออเลสแลมโบ้ครับผม
ลูกของเรดแลมโบ้นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่แหละรูปร่างหน้าตาของไอ้ลูกเดี๋ยวสิพาเบิ่งเอานะครับเนาะ
ครับ
ลูกของเรดแลมโบ้เกิดวันที่อันนี้บ่มีมือเกิดนะครับมีแต่มือผสมวันที่สิบมีถุนาหกสี่กับไรเอามันโอ้วันคลอดลูกยี่สิบห้ามีนานะครับเห็นแล้วเห็นแล้วบัดนี้ยี่สิบห้ามีนานะครับ
ครับ
ก็สี่เดือนกว่าแม่นบ่ครับผม
ครับแมนครับ
อ่านี่นะครับเด้อลูกของเรดแลมโบ้นี่ตัวนี้นะครับเด้อเลี่ยมดีๆเลยนะครับเนาะนี่แหละอ่านี่เด้อเกิดยี่สิบห้ามีนาเด้อครับพี่น้อง
เดือนกว่า ตาหักครับ เชื่องหู
จิ้มดำดีหางบ่ได้ดอกบ่ได้แซมนะครับเบิ่งไกลๆเลยนี่นะครับเนาะนี่โอ้ยงอคอกนี่พี่น้องหลงพ่อหลงแม่กันแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
<laughs> ลูกของตัวนี้นะครับ
ลูกตัวนี้ครับลูกนี้
อันนี้เบื้องเราก็จะเป็นแม่ลูกแรกคือกันนะครับ พี่น้องครับ
ครับผมลูกแรกครับ
อ่ะนี่แหละหน้าตาแข้งขาโบดดีนะครับ พี่น้องครับเออ นี่นะครับเด้อกีบเล็บบ่มีปัญหาครับผม
มาบ่มีตำหนิครับผม
เนี่ยไม่มีตำหนิ คุยหลังดำพุ่นละพี่น้องครับ ตัวนี้โบดจัดนี่แหละครับ เอาคู่นี่ว่าเท่าไหร่ครับ
หกหมื่นสองพันห้าร้อยครับ
หกหมื่นสองห้าร้อยนะครับพี่น้องครับกับลูกตัวแม่เมื่อกี้นะครับเด้อ
ครับผม ครับผม
อ่ะนี่ลูกตัวนี้นะครับเออเขายืม เขาเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
<laughs> แม่นี่เชื่อง
อันนี้แม่นี่กับลูกอ่อนคือกันทั้งแม่ท้อง
<laughs> บแม่ท้องครับผม
เอาเขายืมแม่นี่นมกันได้กินอิ่มเลยจังเอามาคืนก็ได้พี่น้องนมเออ
เออ เออครับยืม <laughs> มียืมนมพร้อมดิ
นี่ ฮะ มียืมนมแม่นี่ไปกินก่อนจึงเอาออกมาครับพี่น้องเออเอาเห็นชัดบ่ครับผม นี่นะครับเด้อคูนี่หกหมื่นสองห้าร้อยครับพี่น้องครับเอา นี่แหละ เลี่ยมนี่นะครับเด้อ นี่
ลูกสวยครับ
หกหมื่นสองห้าร้อยเด้อครับพี่น้องครับ เอา ตัวต่อไปเอาตัวไหนครับ
เอาตัวนี้ครับนี่ตัวตัวตัวเอาแม่ลูกก่อนเอาแม่ทอง
ตัวนี้ลูกมันอยู่ไหนครับอันนี้ เอาแม่ลูกก่อนก็ได้ครับพี่น้องครับ
แม่ลูกกัน
เอาต่อไปมาเบิ้งแม่ลูกคู่นี้ครับผม อ่ะแดงดีคือกันครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพามาเบิ้งนะครับเด้อ อันนี้ก็เป็นแม่ลูกตัวเมียคือกันนะครับเนาะ
ครับลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองนะครับเนาะมาเบิ้งว่าลูกพอใดหนังหนาดีคือกัน อันนี้ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง มีใบมีหลอดนะครับเด้อเอาคุณแม่ดึงหัวไปทางพี่ครับเออ
มาเนี่ยนะ
ลูกมีใบมีหลอดคือกันนะครับเค
มาพี่มา
เอฟ สามหนึ่ง นะครับเนาะเออนี่แหละเกิดวันที่
หาย
ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์หกห้านะครับกับประมาณสองเดือนนะครับตัวนี้ เอานี่แหละ นี่นะครับเด้อแม่สูงยุดเท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยสี่สิบสองอายุครับ
ร้อยสี่สิบสองได้นะครับพี่น้องเนี่ยแหละเยี่ยมตัวของลูกตัวเอ่อตัวนี้ครับพี่น้องครับหูสั้นๆเลย
ครับผม
เค เอฟ สามหนึ่ง ครับเอาเบื้องเนื้อหนังไกลๆครับผม แล้วก็ดูแผ่นหลังนะครับเนาะ
แม่สวยครับ
หน้าตาแม่ขอบหูหรือโบดดีเลยเด้อครับพี่น้องครับเอานี่แหละแข้งขาดำๆกีบเรียบก็สวยๆเลยนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวจังเบิ้ง
ประกันตำหนิให้ครับบ่มี
ประกันตำนี้ให้นะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะ กีบเล็บกีบหลังหางยาวดีเด้อครับเด้อพวงใหญ่พร้อมตัวนี้นะครับเนาะอ่ะ นี่ ถ่ายนะครับเนาะจิมคู่นี้คู่เนตว่าไว้เท่าไหร่ครับ
เจ็ดหมื่นแปดพันครับผม
คู่นี้เจ็ดหมื่นแปดนะครับเด้อแม่ลูกเค
ครับผม
เอฟ สามหนึ่ง แม่ทองว่างนะครับเนาะ
ครับ
นี่ เอามาคู่ใดชอบคู่ใดสวยๆทุกตัวทุกคู่ครับพี่น้องครับนมกับบ่มีติงนะครับเนาะ
บ่มีครับผมบ่มี
ทั้งแม่ทั้งลูกบ่มีติงเล่นบ่ครับ
ครับผมลูกกับบ่มีครับ
ลูกก็ไม่มีติ่งนะครับพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ้งไง แผ่นหลังนะครับเนาะของลูกคุณนะบ่เหลี่ยมเมาๆเลยแตกมาหญ้าครับ นี่ เอาชอบคู่นี่มาเลือกมาชมเอาครับพี่น้องครับนี่แหละจากคอกวัวของครูเนตนะครับพี่น้อง
ครับ
อ่ะ รับประกันตำหนิให้ทุกอย่างนะครับเด้อส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
รับประกันให้ครับ ครับผม
ตัวต่อไปครับผม อันนี้
ตัวนี้ครับ
เป็นงวดแม่ลูกหรืองวดท้อง
หัวทองครับผมทองแรก
งวดท้องงวดท้องแรกนะครับเด้อ
ครับ ที่ว่าเขาดูดนมเนี่ย
โอ้ตัวนี้งวดท้องนะครับพี่น้องครับท้องพอไดเนาะตัวนี้
เชื่อง ทอง เค เอฟ หกแปดครับ
ท้องกับ เค เอฟ หกแปด นะครับเด้อเอาหัวมาทั้งพี่ครับบัดนี้ เออนี่นะครับตัวนี้ท้อง เค เอฟ หกแปด มีใบมีหลอดเออจอดครับบัดนี้แดงดีทั้งตัวเลย ผสมวันที่นะครับ ยี่สิบแปดมกราคมหกห้ากำหนดคลอดกับสิบสองพฤศจิกาหกห้าอันนี้ท้องที่ไหนครับท้องสาว
ท้องแรกครับผม
เอองัวท้องสาวท้องแรกเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
สูงอยู่เท่าไหร่ครับร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบบวกอยู่ครับ
ร้อยสี่สิบบวกเด้อครับเด้อพี่น้อง
ครับผม
เอาอยากจะได้แบบนี้เด้อครับเด้อเออนี่นะครับ
เชื่องดีโพดครับ
อ่าเอา
เบิ่งเตะขาให้ถอยกับบ่ตีง
เออนี่นะ
เชื่องคักเชื่อง
ตัวนี้เชื่องดีนะครับคุณเนตรว่าไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้หกหมื่นห้าพันครับ
หกหมื่นห้าเด้อครับพี่น้องครับนี่แหละรูปร่างหน้าตาครับพี่น้องครับนี่หูสันๆเลยนะครับเด้อ
ครับ เชื่อง ครับ
หกหมื่นห้าพันตัวนี้ขาบักใหญ่เด้อครับเบื้องไกลๆ
ครับ
นี่แหละกีบเล็บนะครับเนาะเออนี่ดังดำๆ
เชื่องดีโพด
เดี๋ยวให้เบื้องทางท้ายหรือแผ่นหลังนะครับพี่น้องครับหนังหนาเด้อครับตัวนี้พี่น้องนี่ จิ้มดำๆสนิทเลยนะครับเนาะเอามักแบบนี้ชอบแบบนี้มาเลือกมาชมเอาเลยนะครับนี่
ครับ
นมกับบ่มีติ้งหรอกครับพี่น้องครับ นี่เด้อเบื้องด้านข้างด้านนี้ครับผม
ประกันทองประกันตำหนิให้ครับตรวจเรียบร้อย
ประกันท้องประกันตำหนิให้ตรวจเรียบร้อยเลยเด้อครับเด้อตัวนี้อ่ะนี่
ครับผม
อ่ะเบื้องมุมนี่ครับผม เห็นชัดหรือยังครับ งัวยังมาหมดแค่นี้นะครับพี่น้องก็มีแม่ลูกมาให้อีกอยู่เด้อครับเด้ออ่ะนี่แหละเนื้อหนังคอย่อยย่อยย่นย่นเลยเด้อครับพี่น้องเอาไป
นะครับ สุดยอดแล้วครับตัวนี้
อยากจะได้ตัวใดมาเลือกมาชมเอาครับพี่น้องครับเออ นี่แหละ เอาจังเบิ้งอีกคู่หนึ่งนะครับพี่น้องเดี๋ยวให้พอเราไล่มากันครับมีคู่แม่ลูกอีกคู่หนึ่งเนี่ยเนาะคู่เน็ตเนาะ
ครับผม
อ่ะนี่นะครับเด้อใครอยากจะได้
คู่สุดท้าย
อ่ะ นี่นะครับเด้อเดี๋ยวผมจะไล่มาให้ครับผม อ่ะนี่แม่ลูกลูกตัวนี้ลูกงามนะครับพี่น้องครับมาเบิ้งว่า อ่าลูกพอใดเพิ่นจะเปิดไว้เท่าใดเดี๋ยวเราเบิ้งลูกก่อนเลยพี่น้องครับอ่านี่นะครับ อ่ะ อันนี้ลูกตัวแม่คือกันนะครับพี่น้องครับอ่า
ครับ
อันนี้ลูกพอได้ครับคุณเนตครับ
ลูกลูกริชาร์ดครับผม
ลูกริชาร์ดเด้อครับพี่น้องตัวนี้มีใบเกิดให้
พีเค ศูนย์ศูนย์สี่
ที เค ศูนย์ศูนย์ สี่ นะครับพี่น้องครับแม่ก็จะสูงร้อยสี่สิบกว่าคือกันละร้อยสี่สิบเท่าไหร่
สี่สิบห้าอายุครับ
อ่ะนี่นะครับเด้อ
ครับ
น่ะร้อย ลูกของริชาร์ดนะครับผมจะอ่านมือเกิดให้นะครับเนาะ
ครับ
อันนี้เกิดวันที่เดี๋ยวนะผมเห็นบ่ชัด สิบเจ็ดมกราคมแม่นบ่
ครับ
น่าจะสิบเจ็ดมกราคมหกห้าหกห้านี่แหละครับพี่น้องครับเอาลูกที่ไหนครับของแม่นี่
หกหาครับผม ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองเอาถามราคาก่อนเลยครูนี่เท่าไหร่ครับ
หกหมื่นเก้าพัน
หกหมื่นเก้าลูกตัวเมียนะครับเด้อพี่น้องครับ
ครับผม ลูกบักงามครับ
ลูกตัวบักงามนะครับตัวนี้เด้ออ่ามีตำหนิตรงไหนบ้างครับตัวนี้ครับ
อ่าบ่มีครับผม
ไม่มีนะครับพี่น้องเอาลูกกำลังหิวนมพอดีเลยนะครับเนาะเดี๋ยวสิพายางเบิ้งอ่าถ่ายเบิ้งจิ๋มของแม่นี่ครับพี่น้องครับนี่เด้อส่วนถ่ายส่วนจิ๋มบ่มีตำหนินะครับเนาะ
ครับผม
ไม่มีตำหนินะครับพี่น้องนี่ รูปร่างหน้าตาคู่นี่ครับผมอ่า นี่ด้านข้างด้านนี้นะครับพี่น้องครับ
ครับ
เอาอยากจะได้ตัวใดชอบตัวใดมาเลือกมาชมเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ พวกกีบเล็บนี่ก็บ่มีปัญหานะครับเนาะ
ครับผมบ่มีครับ
อันนี้ผมจะเน้นเบิ้งไอ้ลูกเป็นพิเศษนะครับพี่น้องลูกงามดีหลีหลังแตกๆเลยตัวนี้นะครับเนาะ
ลูกย้วยอะครับ
เดี๋ยวจัง ไปอวยเบิ้งเอ่อหน้าแม่มันนะครับพี่น้องนี่ กีบเล็บเบิ้งไกลๆเลยพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้คู่นี้เพียง หกหมื่นเก้าพัน ครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่นะครับเด้อเดี๋ยวผมจะทวนให้เบิ้งอีกรอบครับพี่น้องครับ มือนี้ก็มีมาให้หลายคู่หลายคมเลยนะครับนักคู่ใดชอบคู่ใดตัวนี้สีมันเป็นทั้งสีนะครับเด้อแม่ลูกน้อยๆไปใส่หรือบุ
ลูก
อ่ะ
เขาห่มแล้ว
เข้าโฮมแล้วนะครับเนาะอ่ะ
<laughs> ครับ
นี่นะครับพี่น้องเอาแดดกำลังออกเลย สำหรับ อี พี ที่สามกับผู้เน้นกับมีมาให้แบบเด็ดๆเลยครับพี่น้องโดยเฉพาะแม่นี่บักใหญ่นะครับเนาะ
ครับ
จังในคลิปนี้บุญชูกะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับพี่น้องกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บุญชูด้วยสำหรับคลิปนี้กะขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราบัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง